สร้างเสริมเติมความรู้ ดังแสงเดือนลาลับไม่กลับแจ่ม ตะวันแต้มเมฆหมองคลองหนักหนา พระจอมภพเสด็จสวรรค์ณชั้นฟ้า ปวงประชาสุดวิโยคโศกตรอมตรม ขอถวายสัจจะมานะมั่น ทุกวันวันจักตามรอยองค์ปฐม รักภาษา ใช้ภาษา ให้น่าชม เพื่อให้สม ค่าคนไทย ในพระองค์ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าคณะข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยและดิฉันพนอธรรมเนียมอินทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.อีกครั้งหนึ่งนะคะ คืนนี้จะเป็นรายการพิเศษ ที่ดิฉันพนอธรรมเนียมอินและอาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอม จะขอนำองค์ความรู้ที่อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมกรุณาไปศึกษาค้นคว้าหาหลักฐานอ้างอิงเพื่อจะให้พวกเราได้พิจารณาและนำไปใช้ อย่างถูกต้องเหมาะสมแก่โอกาสกาลเทศะและบุคคล โดยเฉพาะในช่วงที่มีการพระราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในช่วงนี้นะคะ ขอเชิญพบกับอาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอนักศึกษากศน นักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ
ช่วงนี้ดิฉันทราบว่าอาจารย์กรุณาไปหาข้อมูลที่คนไทยอยากทราบแล้วก็ยังไม่มีข้อมูลที่ใครจะบอกให้เรา ปฏิบัติตามได้อย่างชัดเจน เพราะจะมีของหลายสำนัก ตัวดิฉันเองก็ไม่ค่อยสบายใจเกรงว่าจะใช้ภาษาไทยผิดแล้วก็เป็นการไม่สมควรก็เลยขอความกรุณาอาจารย์ ให้ทำการบ้านมาฝากแฟนๆรายการโดยเฉพาะนักศึกษากศน.นักเรียนในระบบโรงเรียน แล้วก็คนไทยทุกคนซึ่งดิฉันเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นคำถามใหญ่ที่ทุกๆคนกำลังอยากทราบคำตอบนั่นก็คือเรื่องของการใช้ถ้อยคำภาษาเกี่ยวกับพิธีในงานพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ครับคืออย่างนี้ครับอาจารย์พนอครับเราทั้งคู่ต่างเป็นครูนะครับแล้วก็เราไม่สามารถที่จะ ชี้ว่าใครผิดใครถูกแต่ผมอยากให้นักศึกษากศนนักเรียนในระบบโรงเรียนแล้วก็ผู้ฟังที่เคารพรักใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับผมมีข้อมูลอ้างอิงที่เชื่อถือได้แล้วก็ คือพูดง่ายๆว่าทราบกันอยู่โดยทั่วไปเพียงแต่ว่าไม่มีใครกล้าที่จะบอกว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูก
ค่ะ
แต่ว่าผู้ให้ความเห็นเนี่ยบอกว่าเนื่องจากว่าเป็นพระนามซึ่งเราเรียกว่าพระปรมาภิไธย ที่ถูกต้องแล้วก็เป็นการเทิดพระเกียรติเฉลิมพระเกียรติพระองค์เนี่ยต้องให้ถูกต้อง
ค่ะ
ไม่ใช่จะใช้ยังไงก็ได้ เราก็เลยจะมาให้ความรู้นะครับแล้วส่วนว่าผมจะชี้ว่าน่าจะเป็นคำนี้ที่ถูกต้องและอาจารย์พนอจะชี้ตามผมหรือไม่หรือว่านักศึกษากศนจะชี้ตามหรือไม่นั้นเป็นความคิดส่วนบุคคลโดยอาศัยองค์ความรู้เป็นเครื่องประกอบการพิจารณานะครับ
ค่ะ
สิ่งแรกเลยที่เป็นปัญหามากก็คือการออกเสียงพระนามพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครั้งหนึ่งเราเคยคุยกันว่าเอ๊ะทำไมท่านศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุท่านหายไปไหนนะไม่ได้ออกมาเลย
ค่ะ
นะครับจนกระทั่งอาจารย์ได้ออกมาแล้วตอนนี้นะครับ
ค่ะ
โดยศูนย์ข้อมูลข่าวสารงานพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชฝ่ายผลิตภาพเพื่อการประชาสัมพันธ์ส่วนสื่อประชาสัมพันธ์สำนักพัฒนาการประชาสัมพันธ์ของกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับได้ถ่ายทอดคำพูดของศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุว่าการออกเสียงพระนามพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั้นให้ออกว่าอย่างนี้นะครับเฉพาะพระนามย่อนะครับใช้ว่าเป็นพระปรมาภิไธยย่อ
ค่ะ
ให้อ่านออกเสียงว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหาภูมิพลอดุลยเดช
นี่คืออาจารย์ใจเด็ดอ่านตามตัวหนังสือนะคะแต่เมื่อเราขานพระนามพระองค์ท่านจริงๆเราจะไม่ได้เน้นทุกพยางค์เช่นนี้
ครับ ครับ ซึ่งศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุท่านได้อ่านไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ค่ะ
คราวนี้ส่วนที่เป็นปัญหาสำหรับเราครูภาษาไทยนะครับ คือถ้าเป็น เอ่อ ขออภัยครับเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเนี่ย อ่า เราพูดกันตรงๆเลยก็คือขอให้ได้เอ่ยพระนามพระองค์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิริมงคลยิ่งแก่ชีวิตแล้ว แต่ว่าเป็นครูเนี่ยควรจะต้องถูกต้องถูกไหมครับ
ค่ะ ที่สำคัญเนี่ย
ฮะ
ความรู้ที่เป็นข้อมูลอ้างอิงเชิงบุคคลสำคัญ แต่ว่าไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องยึดถือแบบนี้นะคะ
ครับ
ศาสตราจารย์พิเศษทองต่อกล้วยไม้ณอยุธยา
ครับ
ท่านเคยมาเป็นวิทยากรในรายการพระพุทธเจ้าหลวงของปวงไทย อาจารย์พูดเสมอว่า ชาวบ้านอย่างเราสามัญชนอย่างเรา มิบังควรที่จะขานพระนามเจ้านายโดยเฉพาะพระเจ้าแผ่นดิน
ครับ
เพราะว่าเราเนี่ยเป็นแค่ไพร่ฟ้าประชาชน แต่พระเจ้าแผ่นดินเปรียบเสมือนสมมุติเทพ เพราะฉะนั้นเราน่ะควรจะขานพระนามพระองค์ท่านเพียงแค่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
แค่นี้ก็เพียงพอแล้วไม่ต้องต่อด้วยพระนามของพระองค์ท่านอีก
อา ครับ
นี่คืออาจารย์ทองต่อท่านพูดไว้และท่านก็ย้ำเสมอมาว่าโบราณสอนกันมาแบบนี้
ครับ
อันนี้คือถ้าชาวบ้านอย่างเราๆก็ไม่ทราบจริงไหมคะอาจารย์ใจเด็ด
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นดิฉันจึงเรียนย้ำในรายการทุกๆรายการที่ทำเสมอว่า เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากผู้ใหญ่
ครับ
มาเล่าให้ฟังค่ะ
ก็อย่างที่ได้เรียนไปตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะครับว่า ชาวบ้านอย่างผมเนี่ยหรือว่าอาจารย์พนอหรือใครก็ตามแต่แค่ได้เอ่ยพระนามเนี่ยก็นับว่าเป็นบุญของตัวเองแล้วก็เป็นมหามงคลยิ่งแล้วแต่ว่าเราต้องการความถูกต้อง คราวนี้อันนั้นข้อมูลที่หนึ่งนะครับศาสตราจารย์พิเศษทองทองท่านให้อ่านว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับซึ่งให้คำอ่านไว้เมื่อ ยี่สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ก็มีคนที่แสดงความคิดเห็นอีกนะครับบอกว่าการออกเสียงพระนามนั้นน่ะ ควรจะยึดที่กรมพระอาลักษณ์ นะครับหลายคนคงจะงงๆว่าเอ๊ะสมัยก่อนบรมครูสุนทรภู่ของเราท่านก็เป็นอะไรนะครับ
เป็นอารักษ์
เป็นอาลักษณ์หลวงถูกไหมครับ
ค่ะ
เอ๊ะเราอยู่กรมเดียวกันหรือเปล่านะใช่นะครับกรมพระอาลักษณ์เนี่ยก็เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่รักษาพระราชกำหนด บทพระอัยการเป็นทั้งผู้มีหน้าที่คัดลอกใบบอกและหนังสือรายงานข้อราชการเพื่อกราบบังคมทูลตลอดจนเป็นผู้มีหน้าที่คัดประกาศ พระบรมราชโองการและยกร่างหนังสือพระราชหัตถเลขาเพื่อทรงลงพระประมาภิไธยแจ้งไปยังหน่วยงานต่างๆนะครับอันนี้ก็มีหลักฐานยืนยันถ้าหากว่าใคร ใช้โซเชียลมีเดียก็สามารถเปิดดูได้เลยนะครับใน YouTube เนี่ยจะเห็นเลยครับว่าเจ้าพนักงานของกรมพระอาลักษณ์เนี่ยนะครับได้ออกเสียงพระนามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้ถูกต้องชัดเจนในพิธีบรมราชาภิเษกนะครับก่อนที่ผมจะอ่านพระนามนั้นน่ะอยากจะให้ความรู้นิดหนึ่งว่าคำว่าพระประมาภิไธยนั้นถ้าพูดภาษาชาวบ้านแปลว่าชื่อใหม่ ถ้าชื่อเก่าเนี่ยนะครับต้องใช้คำว่าพระบรมนามาภิไธยคือชื่อเดิมที่มีมาโดยตำแหน่งตั้งแต่ดั้งเดิม แล้วได้รับการแต่งตั้งเนี่ยก็จะเป็นพระบรมนามาภิไธยหรือพระนามาภิไธยธรรมดาเมื่อมีพิธีบรมราชาภิเษกจากพระบรมนามาภิไธยก็ต้องเปลี่ยนเป็นพระนามใหม่พระนามใหม่เนี่ยแหละครับเรียกว่าพระปรมาภิไธยแล้วก็จะใช้พระปรมาภิไธยตลอดไป นะครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่กรมพระอาลักษณ์เนี่ยได้อ่านออกเสียงไว้ชัดเจนมากเลยเพราะว่าเป็นคลิปวิดีโอเราก็สามารถไปเปิดได้เลยนะครับผมจะรบกวนให้อาจารย์พนออ่านดีกว่าครับ
คือช่วงนี้อาจารย์ใจเด็ดป่วยนะคะ อาจารย์กรุณามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ เสียงที่อาจารย์ใจเด็ดกรุณาคัดลอกมาจากคลิปวิดีโอนั้นคือ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร
ครับ
สังเกตเลยนะคะว่าเสียงที่ดิฉันอ่านตามตัวหนังสือ จะไม่คุ้นกับเสียงที่หลายๆคนได้ยิน พนักงานขานพระนามพระองค์ท่านผ่านสื่อต่างๆ ใช่ไหมคะอาจารย์ใจเด็ด
ใช่ครับ
จุดที่เราเห็นชัดๆคือ คำว่าทระ
ครับปรมินทระ
ปรมินทระนะคะบางคนถามเอ๊ะปอหรือปะ
นะครับ
นี่ชัดแล้วนะคะต้องเป็นปะนะคะแต่ไม่ปะชัดๆ
ครับ ครับ
ปรมิน แล้วก็ทระ ทอรอควบกล้ำแท้ ออกเสียงสองตัวพร้อมกันนะคะ
ครับ
ก็เป็นพระปรมินทระ แล้วก็อดุลยเดช หลายท่านก็จะถามเอ๊ะมี ละไหม
อืม
หรืออดุลยเดชเลย ตรงนี้ก็ชัดนะคะ อดุลยเดช
ครับ
อีกจุดหนึ่งนะคะคือ รามาธิบดีนะคะ ไม่ทิพปกติเราจะพูดทิบดีทิบดีนะคะ แต่ตรงนี้กรมพระอาลักษณ์ ประกาศ ว่ารามาธิบดี จักรีคำนี้ไม่มีใครผิดนะคะ จักรีนฤบดินทร์สยา ไม่ใช่สยามนะคะ สยามินทรา ทรานี่ก็ทอรอควบกล้ำกันด้วยนะคะ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตรมีคำว่าถะนิดหนึ่งนะคะ ปกติเราจะไม่เคยได้ยินบรมนาถบพิตรเราจะได้ยินแค่บรมนาถบพิตร
ครับ
นี่คือทั้งหมดที่อาจารย์ใจเด็ดกรุณาไปคัดลอกจากประกาศของกรมพระอาลักษ์ค่ะ
ครับ ซึ่งยืนยันได้นะครับ สามารถเปิดดูในโซเชียลมีเดียได้เลยนะครับ สามารถฟังเสียงสดๆได้เลยนะครับ ส่วนอีกสำนวนหนึ่งนั้นเป็นของฉบับราชบัณฑิตยสถาน ชื่อหนังสือว่าอ่านอย่างไรและเขียนอย่างไรนะครับ พิมพ์ครั้งที่ ยี่สิบสอง เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขียนไว้ว่าให้อ่านได้สองแบบนะครับ ให้อ่านได้สองแบบอาจารย์พนอครับ แบบแรกครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร
ครับ
แบบที่หนึ่งนะคะ
ครับ
แบบที่สองค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ต่างกันตรงที่ปรมินทร์กับปรมินทร์
ครับ ในการอ่านทั้งสองแบบเนี่ยนะครับ แบบแรกเนี่ยจะอ่านว่าพระปรมินทร์นะครับ ส่วนในแบบที่สองก็ให้อ่านว่าพระปรมินทร์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ความรู้ว่าไม่น่าจะอ่านว่าปรมินทร์ น่าจะอ่านว่าปรมินทร์เพราะอะไร คือการอ่านแบบที่หนึ่งและแบบที่สองอ่านเหมือนกันทุกคำเลยนะครับ ทุกเสียงอ่านเหมือนกันยกเว้นแตกต่างกันว่าเสียงหนึ่งอาจจะอ่านว่าพระปรมินทร์ ส่วนอีกแบบหนึ่งจะอ่านว่าพระปรมินทร์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลายๆคำในเนี้ยก็จะคล้ายๆกับของกรมพระอาลักษณ์นะครับ แต่ต่างกันตรงที่ว่ากรมพระอาลักษณ์นั้นน่ะจะอ่านว่าอดุลยเดช แต่ว่าถ้าในราชบัณฑิตจะอ่านว่าอดุลยเดช
อีกจุดหนึ่งคือ ราชบัณฑิตทั้งสองจุดไม่มีคำว่าทระ
ทระไม่มีครับ
ค่ะ
ไม่มีคำว่าทระ
ที่เราได้ยินกันบ่อยๆช่วงนี้นะคะ
ครับ
แต่ตอนนี้หลายคลื่นหลายสถานี ถ้าจะขานพระนามพระองค์ท่าน เราจะได้ยินคำว่าทระแล้ว เนื่องจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่เสด็จไปพระราชทานปริญญาบัตรที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วพระราชทานพระบรมราโชวาทบัณฑิตใหม่
ครับ และเมื่อขานพระนามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระองค์ท่านทรงมีคำว่าทระด้วย
นะครับ ก็คือพระองค์ใช้ว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรนะครับ
ค่ะ
เอาล่ะครับ คราวนี้ก็จะมาดูในเรื่องขององค์ความรู้บ้างนะครับ ก่อนที่จะวิเคราะห์ก็ต้องมีความรู้อ้างอิงนะครับ ก็ค้นมาจากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตนั่นแหละครับ ที่ทำไว้ให้ คำแรกคือคำว่าปรมะ วงเล็บคำอ่านไว้ให้เลยครับ อาจารย์พนอครับ ต้องอ่านว่าปรมะ นะครับ ไม่มีคำว่าปรมะ เพราะฉะนั้นการอ่านวิธีแรกของ อ่านอย่างไรและเขียนอย่างไรในสำนวนที่หนึ่งที่อ่านว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทร์ อันนี้ถูกต้อง เพราะว่าต้องอ่านจากคำว่าปรมะ
ค่ะ
แต่ว่าอ่านตามแบบที่สองเนี่ย ผมไม่เข้าใจว่าปรมินทร์มาได้ยังไง เพราะว่าในพจนานุกรมของราชบัณฑิตเองก็ให้ว่าอ่านว่าปรมะ ซึ่งเป็นคำคุณศัพท์มีความหมายว่าสูงสุด พิเศษสุด เป็นเลิศ ดีที่สุด แล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยนะครับ มี highest most excellent superior แล้วก็ best ให้ไว้ชัดเจนมากเลย แล้วก็มีให้ต่อว่าปรมะภาษาไทยใช้คำว่าบรม
บรม ดิฉันจะย้ำกับเพื่อนๆเสมอว่า กรุณาอย่าอ่านบารมนะ คำนี้ต้องอ่านบรมเท่านั้น
ครับ โดยข้อสรุปก็คือถ้าเป็นปอปลาต้องอ่านว่าปะระมะ แต่ถ้าเป็นบอใบไม้ต้องอ่านว่าบรม
ค่ะ
นะครับ เมื่อต้องอ่านว่าบอ เพราะฉะนั้นในพระนามของพระองค์เนี่ยตรงไหนที่มีบอใบไม้จะเป็นบอ อย่างเช่น รามาธิบดี เห็นไหมครับ
ค่ะ
ไม่ใช่บดีบอดี
ค่ะ
นะครับ จักรีนฤบดินทร์เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นต้องอ่านว่าบอนะครับ
ค่ะ
ส่วนปอต้องอ่านว่าปะนะครับ ในพจนานุกรมยังระบุต่อไปนะครับว่า ปรมะหรือบรมเนี่ยเป็นคำวิเศษ แปลว่าอย่างยิ่งแปลว่าที่สุดมักใช้นำหน้าคำที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า พระเจ้าแผ่นดิน และพระอัครมเหสีเป็นต้น เพื่อแสดงพระเกียรติยศยิ่งใหญ่นะครับ เช่น บรมศาสดา บรมบพิตร บรมราชินี บรมมหาราชวัง แล้วก็มีต่อว่า
มาจากภาษาบาลีสันสกฤต
บาลี อ่า บาลีใช้ว่าปรมะหรือบรม สันสกฤตก็ใช้ปรมะหรือบรมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังบอกต่อไปว่าบรมนั้นคงจะมาจากคำว่าปรมะนั่นแหละ เพราะว่าเมื่อสมาสกับคำอื่นก็จะเปลี่ยนไป เช่นคำว่าปรมะ สมาสกับคำว่าอินทระ จะเป็นปรมินทระ หรือปรเมนทระ ถ้าอาจารย์พนอไม่ต้องการออกเสียงทระอาจารย์พนอก็ใส่เครื่องหมายทันตคาต
ทันทฆาต
ลงไปนะครับแต่ว่าหลายคนก็ไม่นิยมใส่เครื่องหมายทันตคาตในพระนามเพราะว่าจะมองดูแล้วเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรนะครับเพราะเราจะเห็นได้ว่าจะไม่มีการใช้เครื่องหมายทันตคาตเพราะคำว่าทันตคาตหมายถึงการฆ่าเสียงนะครับก็ถือว่าไม่เป็นมงคลก็จะไม่ใส่เลยเพราะนั้นเมื่อไม่ใส่ทันตคาตทระก็ต้องออกเสียงถูกไหมครับตามหลักภาษาไทย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจะอ่านว่าปรมินหรือปรเมนเฉยๆไม่ได้ต้องทระนะครับส่วนคำว่าอินคำว่าอินนั้นน่ะเขียนอย่างนี้ครับอินทะออ่างสระอินอหนูแล้วก็ทอทหารโตนอหนูเนี่ยข้างใต้มีพินทุมีจุดด้วยนะครับแปลว่าเป็นตัวสะกดนะครับแต่ว่าอินเนี่ยในภาษาบาลีเขียนอย่างนี้ครับอสระอินอหนูเป็นตัวสะกดแล้วทอทหารเป็นตัวตามถ้าสันสกฤตจะใช้คำว่าอินทระนะครับคือเติมตัวรอเรือเข้ามาควบกล้ำเพราะฉะนั้นทะละผมว่าไม่น่าจะถูกเพราะคำเดิมนั้นนะคืออินทะอยู่แล้วแล้วก็พอนำตัวรอเรือไม่ใช่นำมาต่อนะครับแต่นำมาควบเราทราบได้ไงว่านำมาควบภาษาสันสกฤตออกเสียงควบได้นะครับจากในพระนามจักรีเห็นไหมครับ
ค่ะ
ไม่อ่านว่าจักรีอ่านว่าจักรีเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยนะครับหรือว่าสยามินทราธิราชไม่อ่านว่าสยามินทราเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นทอรอออกเสียงควบกล้ำได้เลยเพราะฉะนั้นอินทระก็ต้องอยู่ตามนี้แต่ถ้าอาจารย์พนอมไม่ต้องการให้ออกเสียงทระอาจารย์ต้องการให้ออกแค่คำว่าอินเฉยๆก็ต้องทำไมครับ
ใส่เครื่องหมายทัณฑฆาต
ใช่ครับ
แต่เราก็ไม่นิยมใส่เครื่องหมายทัณฑฆาตในพระนามของเจ้านาย
ใช่ครับ ครับอินทะหรืออินทระหรืออินเนี่ยเป็นชื่อเทวดาผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และชั้นจาตุมหาราชแปลว่าผู้เป็นใหญ่นะครับสันสกฤตใช้คำว่าอินทระส่วนบาลีใช้คำว่าอินทะ
ค่ะ สันสกฤตจะมีควบกล้ำ แต่บาลีไม่มี
ใช่ครับ
เป็นข้อสังเกตนะคะ
ครับ
นี่คือเรื่องที่หนึ่งที่อาจารย์ใจเด็ดกรุณาค้นอย่างละเอียด
ครับ
ในหลายตำราและค้นเข้าไปถึงโซเชียลมีเดียของบุคคลที่เคยถวายงานในพระราชพิธีต่างๆ เช่น
นาวาเอกทองย้อยแสงสินชัย
ที่ท่านเป็นต้นเสียงในกระบวน
พยุหยาตราชลมาก
แล้วท่านก็มีคำถามนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ได้รับคำตอบที่อาจารย์ใจเด็ดได้คัดลอกมา
ใช่ครับ
จากคลิปวิดีโอของกรมพระอาลักษณ์
ครับถ้าในความเห็นของผมไม่ทราบอาจารย์พนอจะเห็นด้วยไหมว่าจริงๆแล้วพระนามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยต้องใช้ตามกรมพระอาลักษณ์นะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งทุกอย่างชัดเจนหมดเลยเราต้องอ่านว่าปรมินเพราะมาจากคำว่าปรมะถูกไหมครับซึ่งพจนานุกรมระบุไว้เลยว่าต้องอ่านว่าปรมะนะครับส่วนคำว่า
ค่ะ ค่ะ
มินนั้นมาจากคำว่าอินถูกไหมครับคืออินทระในภาษาสันสกฤตเพราะฉะนั้นถ้าไม่อ่านว่าอินทระอาจารย์ก็ต้องการันถูกไหมครับแต่เราไม่นิยมในพระนามเพราะฉะนั้นก็ต้องอ่านว่า
ค่ะ ค่ะ พระ
ทระนะครับ แล้วก็จะมีอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าอดุลยเดช อดุลยะเนี่ยนะครับเป็นคำภาษาบาลีถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มาสมาสกับคำว่าเดชหรือเดชะ เพราะฉะนั้นเมื่อคำสองคำสมาสกันต้องมีการอ่านเนื่องเสียงระหว่างคำ จึงต้องอ่านว่าอดุลยเดช
แต่ไม่ต้องเน้นเสียงมากนะคะ
ใช่ครับไม่ต้องออกเสียงอะเต็มเสียง อีกจุดหนึ่งก็คือ บรมนาถบพิตร บรมนั้นน่ะสมาสกับคำว่านาถจึงอ่านว่าบรมนาถไม่อ่านบรมนาถเห็นไหมฮะต้องอ่านว่าบรมนาถเพราะว่าสมาสกันแล้วก็นาถไปสมาสกับคำว่าบพิตรเพราะฉะนั้นนาถก็ต้องมีเสียงอีกครึ่งเสียงของถะมาด้วย
ค่ะ ก็คือเนื่องเสียงคำว่าถะมาอีก
ตามหลักของคำสมาส
นี่คือ หลักฐานจากกรมพระอาลักษ์ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่รักษาพระราชกำหนด บทพระอัยการ เป็นผู้คัดลอกใบบอกและหนังสือรายงานข้อราชการ ในพระองค์ท่าน
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
นี่เรื่องที่หนึ่งนะคะ
ครับ
เรื่องที่สองที่หลายคนมีคำถามรวมทั้งตัวดิฉันด้วยค่ะอาจารย์ใจเด็ด
ครับ
เวลาเรานั่งชมการถ่ายทอดพระราชพิธี เราจะเห็น พระพิธีธรรม เมื่อท่านสวดก็จะมีผู้บรรยายว่าจากวัดนั้นวัดนี้มีการสวดอย่างไรอะไรทำนองเนี้ย
ครับ
แต่ว่าเรียนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมบางคน พนมมือ แต่บางคนไม่พนมมือ
ครับ
อาจารย์ใจเด็ดเองก็กรุณาหาข้อมูลมาให้ทุกท่านได้รับฟังกันเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ผมว่าถ้าเราไม่สนใจในรายละเอียดเลยเนี่ยบางทีสิ่งที่ดีงามแล้วก็สิ่งที่ผมว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากคือเราก็ไม่ได้ว่าชาติอื่นไม่ดีอะแต่ว่าสู้ของเราไม่ได้เลยของเราเนี่ยละเอียดอ่อนทุกขั้นตอนแล้วก็แสดงถึงพระบารมีที่ยิ่งใหญ่มากของพระมหากษัตริย์ของเรานะครับ
ดิฉันพูดกับทุกๆคนว่า เป็นตำราเล่มใหญ่ที่ไม่มีใครอยากเปิดใช้อยากเปิดอ่าน แต่เมื่อการเวลามาถึง เรา ได้เปิดได้อ่าน เราก็ควรจะทำให้ถูกต้องเหมาะสมงดงามไม่ใช่อะไรก็ได้ อาจารย์ใจเด็ดก็กรุณาไปค้นแล้วก็ได้แหล่งข้อมูลมาฝากทุกท่านดังนี้ค่ะ
ครับ พระพิธีธรรมที่ผมนำมาเรียนกับท่านผู้ฟังที่เคารพรักเนี่ยนะครับก็คือพระพิธีธรรมที่ท่านนั่งอยู่บนสร้าง นะครับที่ที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมๆนะครับแล้วก็นั่งกันอยู่สี่รูปด้วยกัน นะครับนั่นคือพระพิธีธรรมที่ใช้ในการสวด คราวนี้สำหรับพระพิธีธรรมที่ว่าเนี่ยนะครับก็มีโอกาสได้ไปดูใน Facebook ส่วนตัวของพระมหาธีรพันธ์วชิรยาโนนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานครซึ่งท่านรักษาการผู้อำนวยการกองวิเทศสัมพันธ์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร ก็ได้ให้คำอธิบายไว้นะครับว่า พระพิธีธรรมเนี่ยเป็นชื่อตำแหน่งของพระสงฆ์ที่ทรงพระกรุณาโปรดให้พระราชาคณะผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสในพระอารามหลวงคัดเลือกพระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาในพระอารามนั้นๆทำการฝึกหัดสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ เจ็ดคัมภีร์เนี่ยสำหรับพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะนะครับ โดยใช้ทำนองที่ต่างไปจากทำนองสวดศพบุคคลชั้นธรรมดา ทำนองก็เปลี่ยนเนื้อหาที่นำมาสวดคือตัวพระอภิธรรมก็ไม่เหมือนนะครับมีเจ็ดคัมภีร์แล้วก็ทำนองก็ใช้ไม่เหมือนกันนะครับโดยใช้ทำนองที่ต่างไปจากทำนองสวดศพบุคคลชั้นสามัญซึ่งเป็นทำนองร้อยแก้วหรือไม่ก็เป็นทำนองสังโยค
ค่ะ
เรียกทำนองที่ฝึกใหม่นี้ว่าทำนองกะ กออะกะนะครับเป็นทำนองหลวงนะครับเช่นทำนองของวัดราชสิทธารามหรือทำนองเลื่อนเป็นทำนองหลวงเช่นทำนองของวัดระฆังโฆสิตาราม และทำนองลากซุง เป็นทำนองหลวงเช่นทำนองของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นต้นครับ
ค่ะ ดิฉันได้ยินเขาประกาศในโทรทัศน์เป็นประจำว่าในปัจจุบันเนี้ยมีวัดที่มีพระพิธีธรรมเพียงสิบวัดเท่านั้น เขาก็จะประกาศให้เราได้ฟังกันเป็นประจำเลย คือ หนึ่ง วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร วัดราชสิทธาราม ราชวรมหาวิหาร วัดบวรนิเวศวิหาร ราชวรวิหาร วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร วัดจักรวรรดิราชาวาส วรมหาวิหาร วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร วัดประยุรวงศาวาส วรวิหาร และวัดอนงคาราม วรวิหาร
ครับ
นี่คือองค์ความรู้ที่ดิฉันเชื่อว่าหลายท่านยังสงสัยอยู่ แต่ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ มาฟังต่ออีกช่วงหนึ่งในรายการต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณอาจารย์ใจเด็ดมากๆเลยนะคะ ที่กรุณาค้นคว้าอย่างละเอียด พร้อมทั้งแหล่งอ้างอิงที่กรุณานำมาให้เราได้พิจารณานำไปใช้ คุณผู้ฟังคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรักและห่วงใยภาษาไทยเป็นอันมาก ทรงเป็นแบบอย่างในการใช้ภาษาไทยให้เราตลอด เพราะฉะนั้นหากจะทำความดีถวายพระองค์ท่าน เริ่มที่ใกล้ตัวแล้วคงจะไม่ยากเลย คือการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง งดงาม เหมาะสมแก่โอกาส กาลเทศะ และบุคคล ในชีวิตของเราหนึ่งคน ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะอยากใช้คำราชาศัพท์ในพระราชพิธี เช่นที่พวกเรากำลังได้เห็นและร่วมปฏิบัติอยู่ในขณะนี้ แต่เมื่อการมาถึง เราควรจะร่วมกันถวายพระเกียรติยศสูงสุดในฐานะที่เราเป็นข้ารองบาทของพระองค์ท่าน ทุกคนพูดว่ารักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เทิดทูนพระองค์ท่าน ขอเชิญนะคะ ทำความดีด้วยการรักษาภาษาไทย ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องเหมาะสมดีงาม ไม่ใช่สักแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก พูดแค่นี้ก็เข้าใจกัน ไม่เป็นไรหรอก เราไม่ได้ทำหน้าที่ที่จะต้องออกไปพูดต่อหน้าประชุมชน พูดอะไรก็ได้ เมื่อผิดก็จะติดปาก แล้วคนที่เขายังไม่แน่ใจว่าอะไรถูกอะไรผิดก็จะผิดตามเรา ฝากไว้เป็นข้อคิดช่วงนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ